อ่าลูกค้าเข้าไปคอมเมนต์ใน เอ่ออะไรอะ เว็บไซต์ของร้านในอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะระวังกันหน่อย อันนี้ก็คือไม่ได้ว่าจะดราม่าใครนะคะ แต่พูดถึงพอดีพอดีพี่นวลเข้าไปดู เข้าไปเจอในอ่า อินเทอร์เน็ตนะคะ พี่นวลก็เข้าไปโดยรวมมาแหละ พอดีมันปิ้งขึ้นมานะคะ ก็เลยเข้าไปดูในร้านร้านหนึ่งในเยอรมันนะคะ ก็เลยไปเจอลูกค้าเขาไม่พอใจในการนวดนะคะ เขาก็เลย เข้าไปเขียนคอมเมนต์ในเว็บไซต์ของอ่าร้านนี้นะคะ <coughs> พูดถึงเว็บไซต์เนาะ เขาจะมานวดกับเราเนี่ยเขาจะ คนก็จะคิดเยอะนิดหนึ่งเนาะว่า จะไปนวดแล้วเนี่ย เสียเงินฟรีไหมนวดดีไหมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ธรรมดาเนาะก็คิดคิดแหละเนาะเออไม่ค่อยจะเห็นไอ้ไอ้คอมเมนต์ที่แย่ๆขนาดนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยหยิบมาคุยกันนะ <coughs> เพื่อเป็นความรู้นะคะ เป็นความรู้เพื่อเพื่อที่จะ นำไปปรับปรุงได้นะคะ ก็ ไม่ต้องนู่นนี่นั่นกันนะ ฟังโดยรวมนะคะ หมอนวดดูหนัง ในแล็ปท็อป หรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะ ระหว่าง การนวด คือระหว่าง อ่ะวันนี้นะคะมาในหัวข้อเรื่อง ลูกค้าคอมเมนต์ในเว็บไซต์นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้เรามาคุยกันหน่อยนะคะ อ่ะนั่งตรงนี้เย็นมันอุ่นดี <laughs> หนาว <laughs> อ้าวพี่นวลก็ขออ่านไปด้วยนะคะ เพราะว่า อ่าเพิ่งจะเห็นมาเมื่อกี้เนาะมันก็เป็นประสบการณ์เป็น อ่าอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับร้านนวดเราเนาะ ไม่ว่าจะ อยู่ในเยอรมันก็ดีหรือว่าอยู่ใน ประเทศอื่นก็ดีนะคะ ก็ คนก็จะเหมือนกันทั้งนั้นแหละ <laughs> นะ อ่ะ พี่นวลก็ขออ่านไปด้วยเพราะว่าติ๊กมานะคะ อ่า พี่นวลไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง พอดีเปิดไปเปิดไปก็ ร้านนี้ก็เลยปิ้วขึ้นมานะคะ ก็เลยเข้าไปอ่าน พอเข้าไปอ่านเนี่ยเราก็ ไปเจอคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เนี่ย คือเป็นคอมเมนต์ที่ ไม่ค่อยดีเลยนะ อันนี้คือ อ่า ที่เขาจะมานวดกับเราเนี่ย คือเขาจะได้รับ การบอกต่อที่ดีนะคะ การบอกต่อที่ดี หรือ อ่าอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตหรือในเว็บไซต์ของร้านนั้นๆนะคะนะทุกร้านก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเองเนาะ ถ้า ถ้าไปเจออ่า อ่า อะไรอะที่ลูกค้าพอใจแล้วก็ อ่าเขียนคอมเมนต์ที่ดีขอบคุณอะไรพวกนี้นะคะให้เราเนาะ แล้วคนอื่นๆที่เข้าไปอ่านนะคะเขาก็จะ รู้สึกดีแล้วก็อยากมานวดด้วย เนาะ อ่ะคราวนี้นะคะ ร้านนี้ร้านหนึ่งในเยอรมันนะคะ เราก็ไม่เอ่ยละมันเรื่องของเขาเนาะแต่แต่พูดถึงว่าที่พี่นวลหยิบมาพูดเนี่ยคือ เราสามารถนำมา ปรับปรุงแก้ไข ในงานของเราเองได้นะคะ อ่ะลูกค้าบอกว่า มีลูกค้าหญิงคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาพูดถึงอ่ะเขาไม่พอใจนะเขาก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะคะแล้วคนอื่นๆก็ตามไปคอมเมนต์ด้วยกันนะ เอ่อ มันจะมีอยู่ว่านะคะ ในขณะที่ นวด ในขณะที่ทำงาน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น ดูแล็ปท็อปไปด้วย <coughs> คือดูหนังดูหนัง ไม่ว่าจะ อะไรอะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ดีนะคะ แล็ปท็อป ที่จะไปดูหนังเนี่ย มันก็ไม่สมควรเนาะ <laughs> มันไม่สมควรนะคะแล้วถ้าเราดูเนี่ย แล้วเราจะเอา อะไรอะสมาธิตรงไหนไป นวดลูกค้าเนาะหรือว่า อันนี้ก็คือพูดโดยรวมนะคะไม่ไม่ให้ดราม่ากันนะไม่ให้ดราม่ากันคือให้เอาให้คือให้เอาไปคิดนะคะเนาะ ขนาดเราเนี่ย พยายาม เพื่อที่จะ นวดให้ดีทำให้ดีทุกอย่างเนี่ย ยังมีบางคนที่ จะบอกว่าอะไร ไม่ค่อยพอใจอยู่ก็มีนะคะการที่ไม่มีสมาธิในการทำงานเนาะ ถามว่า ทำงานนวดเนี่ยใช้สมาธิไหม ใช้นะคะ แล้วถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย จะนวดยังไงอะจะนวดไปไหน นะ อ่านี่คือคำถามเลย <laughs> สมาธิต้องใช้นะคะอ่าบางครั้งก็มีการอ่า อ่าพิมพ์ด้วยอืมเขาบอกนะคะไม่ใช่ดูอย่างเดียวพิมพ์ด้วยเป็นบางครั้ง <laughs> พี่นวลก็เออฟังฟังไปก็แปลกอ่ะ มันมันมันได้เหรอมันมันได้เหรอที่เราจะ อ่าดูหนัง แล้วก็นวดไปอ่าตาข้างหนึ่งดูหนังอ่าตาแล้วมือก็นวด <laughs> มัน มันแปลกๆอ่ะพี่นวลว่ามีด้วยเหรอแบบนี้อ่ะก็ตามที่เขาคอมเมนต์นะคะเข้าไปอ่านเนาะ เอ่อ แล้วก็ในห้องก็หนาวเขาบอกในห้องก็หนาวแล้วเวลานวดก็อ่าใส่ oil นิดเดียว ใส่ครีมเยอะ บอกนะ เอ่อก็ไม่รู้สินะพูดถึงการใส่ oil เนี่ยถ้าถ้าเราใส่ oil ไม่พอ อ่ามันจะเหมือนกับเราถูเนื้อถูหนังเขาเนาะมันก็จะทำให้เจ็บได้นะคะถ้า oil ไม่พอเนาะ เขาอาจจะประหยัดไหม หรือว่ามันเป็นครีม มันก็อาจจะเป็นครีมนวดเนาะครีมนวดที่มาจากบ้านเราไหม เอ่ออันนั้นถ้าพี่พี่นวลก็มีนะแต่ว่าพี่นวลก็จะใช้แบบ อ่า อ่าครีมนิดนึง แล้วก็เอ่อเอาน้ำมันเยอะกว่านะคะ มาใส่ oil เยอะกว่าเนาะ มันจะได้อ่า อ่าลื่นดีแล้วก็กลมกลืน อืมแล้วก็รู้สึกสบายนะคะ เอาพี่นนท์เข้าไปเห็นในคือ อืมตั้งแต่เข้าไปอ่านมาที่ไหนที่ไหนก็เพิ่งมาเจอเอ่อของร้านนี้แหละที่ที่รู้สึกว่า มันเป็นคอมเมนต์ที่ เอ่อในทางลบมากเลย เนาะ ก็ไม่ควรทำนะที่จริงนะคะไม่ควรทำเนาะ อ่าแล้วเราเราไม่มีสมาธิอ่ะอ่าแล้วคนที่มานอนเนี่ยเขาจ่ายเงินมา เขาก็จะเสียดายเงินเขาเนาะ เออแล้วก็เออเดี๋ยวดูก่อนมาพูดถึงคอมเมนต์กันนะ คอมเมนต์เนี่ย เออ ก็อย่างที่ว่านะถ้าถ้าเขาจะมานวดกับเราเนี่ยหรือว่าหาร้านนวดเนี่ยเขาก็จะเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เนาะเพราะว่าทุกร้านมันจะมีอ่า อ่าเว็บไซต์ของตัวเองนะคะในอินเทอร์เน็ตลูกค้าพอใจเนี่ยเขาก็จะเข้าไป คอมเมนต์เรานะคะใน ผ่านทางเว็บไซต์ร้านเนาะแล้วคนอื่นก็จะมาเห็นด้วยนะคะ เอาพอใจมากแบบนู้นแบบนี้เออเอาคนอื่นมาอ่านเนาะเออไปร้านนี้ดีกว่าร้านนี้ถ้าจะดี นู่นนี่นั่นนะคะ เออเขาก็มา แล้วพออ่าพอไปเจอ ไปเจออ่า คอมเมนต์ที่ว่าไม่ดีแบบนู้นแบบนี้ คือไปในทางลบเนี่ย มันก็จะ อ่า คนเขาก็จะคิดว่าเออไม่ไปดีกว่า ไปแล้วเสียดายเงิน จะนวดไม่ดี อะไรก็จะคิดไปเนาะเออมันก็จะเป็นแบบนั้น อ่าเอา ก็อย่างว่าเนาะ อ่านานาจิตตังนะคะ <laughs> คนเราเนาะ อ่าขนาด Pie Nuan เนี่ยพยายามพยายามคิดว่าทำดี เอ่อคือ ไม่ ไม่มีหรอกที่จะว่าไปอ่าดูหนังระหว่างการนวด นู่นนี่นั่นไม่มีนะคะ ตั้งใจทำมาก อ่า เอ่อคือเต็มที่เต็มที่ในการทำงานนะใส่สมาธิเต็มที่ถ้าเราไม่มีสมาธิเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะนวดอะไรไปยังไงไปไหนนะคะ เอ่อ Pie Nuan ก็เลยคิดว่าเออเป็นไปได้ยังไงที่ ที่ เราจะเอาตาไปดูอ่าดูหนังดูวิดีโอแล้วก็เอามือมานวดเนี่ย มันมันคงจะไม่สัมพันธ์กันมั้งนะ <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะขนาด ก็พูดก็อย่างว่าแหละขนาดเราเนี่ย คิดว่าทำดีที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังมีตำหนิ นะก็ยังมีตำหนินะคะ ก็ไม่น่าทำนะคะแบบนี้ไม่น่าทำเนาะ <laughs> คือบางคนเนี่ยเขาจะสังเกตมากเลยนะ หรือว่าไม่อยากนอน หรือว่า ก็ถ้าไม่สบายเขาก็ไม่หลับละนะพูดถึงนะคะ แต่ว่าพูดถึง บางคนเนี่ยก็ สังเกตมากสังเกตอย่างเดียวเลยนะฉันจะไม่หลับฉันจะไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> จน Pie Nuan บอกว่า คุณจะนอนก็นอนเลยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วง เออ ฉันจะหลับได้ไง เอ่อไม่ใช่ที่บ้านฉันอะไรประมาณนี้เนาะอืมนานาจิตังนะคะ ก็มีความเจ็บปวดอยากมานอน ผ่อนคลาย ให้ช่วยบรรเทาอาการให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณหมอก็มาดูหนังฟังเพลงแล้วก็นวดไป อินกับหนังแล้วก็จนไม่รู้จะ นวดไปยังไงแบบไหน กำลังนวดยังไงอยู่ตอนนี้ก็ยัง มันก็คงจะไม่รู้สึกนะ <laughs> อ่ะสรุปแล้วก็คือไม่น่าทำนะคะไม่ควรทำนะคะ โอเค อ่ะก็หยิบยกมา ก็คือเล่าสู่กันฟังนะคะมันก็เป็นการ เรียนรู้มันก็เป็นการเออคือเอาไปฟังแล้วก็ไปพัฒนาได้ใน การทำงานของเรานะคะ ก็คืออ่า อ่าไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาดราม่าใครนะคะแต่ว่าเข้าไปเห็นแบบนี้เราก็ร้านนวดเหมือนกันเนาะเราก็เลยหยิบยกมา คุยให้กันฟังนะคะ ก็คือ จะได้พัฒนา ร้านเราเองเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ